พวกคิดกลับบ้านดีกว่าไม่ไหวแล้ว ฮัลโหล พี่มันคืออะไรอ่ะ
มิกได้ของเหรอ
ไอ้พี่ผมตายแน่พี่พี่ผมตายแน่เลือดผมเหลือแค่หนึ่ง
มิกพี่มีน้องพี่มีของน้อง
พี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีเขา โอ้ เชฟ โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห บ้านที่ทำ หายไปหมดเลยเหรอ จะโหดร้ายเกินไปแล้ว บ้านแบบใกล้จะเสร็จแล้วอะแล้วมันเละอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราต้องลงไปเอาของนะ หวังว่าของเราจะไม่หายนะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับอ่าปาร์ตี้เก่าเรา
ไอ้เบล
ซึ่งวันนี้เนี่ยพวกเราทั้งห้าคนนะครับจะต้องมาเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติต่างๆ
อืม
My God
ภัยพิบัติ
นี่คือเรียกว่า multiverse อย่างนั้นเหรอ
multi อะไรคือ multiverse ครับ
มิติคู่ขนานของโลกแต่ละโลกมันประจบกัน
เราดูหนังเยอะนะเราดูหนัง
เอ้ยเอ้ยอย่า spoil นะอย่า spoil นะ
เออนั่นแหละฮะซึ่งเราจะมีเวลาหนึ่งชั่วโมงในการเอาตัวรอดนะครับทุกคนจะทำอะไรก็ได้สร้างบ้านหรือหาที่หลบภัยก็ได้เพราะตอนสุดท้ายเนี่ยภัยพิบัติจะใหญ่หลวงมากๆก็ใครที่อยากดูมุมมองของใครก็ไปดูของแต่ละ channel ได้นะครับ
อย่าตีตูดอย่าตีตูด
โอเค วันนี้ เราเริ่มกันเลยดีกว่าฮะแล้วตอนนี้อ่าแอดมินเขาเตรียมล็อบบี้ไว้ให้เราครับว่าเราอยากจะไปเล่น biome ไหนอ่ะทุกคนเลือกกันได้เลยนะ
โอเคเจอ
อ่ะ
เจอ
กัน
เจอกันครับเอ้ย
นะทุกคน
บ๊ายบาย
เจอกันครับไปนี่ดีกว่าไปไงอ่ะไปไงอ่ะ
ไม่ได้ผมไปอันนี้ผมจะเอาอันนี้ไม่เอามึงต้องเจออันเลย
โอ้ยไม่เอาน้ำแข็งได้ไหม
เลือกที่ไหนก็ได้แล้วแต่
อ๋อ
ผมจะไปอันนี้ผมจะไปอันนี้
ไปอันนี้ด้วยไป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 ด้วย
เฮ้ยวิกเข้าไปด้วยกันหมดเลยเราอะ
เฮ้ยผม ผมไปสาย dark พี่
โอเคเจอกัน
โอ้ตอนนี้เรามา dark biome แล้วนะเราเชื่อได้ว่า dark biome นี้มันจะต้องเป็น biome ที่อุดมสมบูรณ์แน่นอนเลยนะเออเพราะว่ามันมีไม้ไงไม้มันเยอะไงถ้าเป็น biome ธรรมดาไม้มันจะน้อยน้อยแล้วก็บ้านที่ผมจะทำเอ้ย โอ้ มันตัดแบบนี้ได้ด้วยซึ่งบ้านที่ผมจะทำนะก็จะเป็นบ้านใต้ดินนั่นเองนะเพราะว่าบ้านใต้ดินนี่น่าจะปลอดภัยที่สุดนั่นเองนะอ่าหลบภัยพิบัติทั้งหมดเราก็ไม่รู้นะว่าภัยพิบัติจะมาเร็วแค่ไหนนะเราต้องรีบให้เร็วที่สุดเลยนะเอาละมาก้อนหินก้อนหินพูดไม่ได้เล่นนาน เออเอาเราตัดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้พวกเนี้ยเป็นที่กำบังถ้าเกิดว่ามันมีอะไรตกมาจากฟ้าอ่าต้นไม้มันจะรับ damage ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะโดนที่ใต้ดินนะเราก็ไม่รู้ว่าภัยพิบัติมีอะไรบ้างนะเราน่าจะเดาไปเรื่อยนั่นเองอยากจะรู้จริงเลยว่าแต่ละคนนี่ทำบ้านเป็นยังไงกันบ้างนะมีเวลาหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาทีในการสร้างบ้านเอาละก้อนหินเราจะตัดให้ได้มากที่สุดโอเคเท่านี้ก่อนแล้วก็ดาบเฮ้ยแล้วก็โล่ใช่ใช่เราต้องมีโล่เพื่อไม่ให้ตัวเองตายด้วย เราต้องรีบหา diamond เฮ้ยบ้านที่ปลอดภัยที่สุดคือ obsidian เราต้องรีบไปขุด obsidian โอเคโอเคโอเคบ้านเราก็จะเน้นสวยงามด้วยนะอ่ามีความสวยงามด้วยไงเพิ่มเติมเพิ่มเติมต้องสวย แล้วก็ต้องอยู่ได้และก็ปลอดภัยอือหือคอนเซปต์เราเฮ้ยจริงจังไม่มีแร่เลยเหรอโอเคเดี๋ยวเราไปตัดไม้ก่อนเอ้าภัยพิบัติมาแล้วเหรอเริ่มจากฝนตก ว้าวฝนกด อู้ พูดสะดุ้งเลย เฮ้ยถือว่าดีตรงที่เราอยู่ใต้ดินไงน่าก็ไม่โดนปลอดภัยแม่ก็แค่นี้เองภัยพิบัติงั้นๆนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่ยังเหมือนเดิมนึกว่าจะมีตัวอะไรโผล่มากลัวจะมีตัวอะไรโผล่มามากเลยถ้าโผล่มานี่คือจบเลยเนี่ยผมตายเลยสักห้าอันก็พอละแล้วก็ต้องมีพวกข้าวด้วยไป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  อันนี้ห้ามตัดเราต้องไปตัดโซนที่โอ้ ฝนกดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยไม่ฝนกดละโอเคเยี่ยมไม้มีเยอะเลยแม่อุดมสมบูรณ์จริงๆถือว่าเราเลือกทำเลได้ดีนะถ้าเราเลือกทำเลแบบไม้ธรรมดามันก็จะเป็นไม้แบบไม้ท่อนเดียวไงแล้วมันก็จะกว่าจะตัดแต่ละต้นเงี้ยลำบากเอาต้นนี้ไม่พังละโอเคถึงเวลาที่เราจะมาทำบ้านกันนะเราจะต้องใช้ไม้เยอะมากๆก็คือไม้อันนี้โอเค ที่เหลือเราก็ วางนี่ไปเลยอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องใช้ไม้พี่บีตายเพราะซอมบี้ <laughs> อันนั้นเรียกว่าภัยพิบัติหรือเปล่าหรือว่าธรรมดาโอเคอันนี้จะเป็นห้องครัวของเรานะบาเรลเฮ้ยบาเรลผมชอบบาเรลนะมันตกแต่งแล้วสวยดิอ่ะตรงนี้เราจะทำทางลงไปข้างล่างเลยนะ เฮ้ยเราลงทางนี้ดีกว่า นี่ลงไปเท่านี้แล้วกัน ท่านผู้ชมครับผมอยากจะบอกทุกคนว่าในตอนนี้ทุกคนที่ดูคลิปอยู่ในตอนนี้มีภัยใกล้ตัวอยู่นะครับนั่นก็คือแสงหน้าจอคอมหรือแสงโทรศัพท์มือถือที่ผู้ชมดูอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะซึ่งมันจะทำให้พอเราอยู่หน้าจอคอมนานๆหน้าจอโทรศัพท์นานๆเราจะเมื่อยหรือทำให้สายตาเราสั้นได้นั่นเองนะดังนั้นท่านผู้ชมควรที่จะมีแว่นออปตัสนั่นเองนะแว่นถนอมสายตาที่จะทำให้สายตาเรานั้นอยู่กับเราได้นานๆนั่นเองซึ่งผมเองก็ใช้มาตั้งนานแล้วนะครับใครที่สั่งซื้อแว่นออปตัสในช่วงนี้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับ pickaxe Minecraft นั่นเองนะของแท้จากโมแจงเลยนะซึ่งรายละเอียดใต้ล่างคลิปนะครับพร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษนั่นเอง ไว้ โอ้อะไรกันนี่เราต้องปิดข้างบนแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ตกใจดีนะ slab มันลงไม่ใช่ก้อนหินถ้าก้อนหินทับผมน่าจะเกือบตายเลยก่อนหน้านี้เลือดเหลือครึ่งหนึ่งอะที่โดน โอเคลงเท่านี้แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นรั้วอันนี้เราทำแบบเป็นปิดด้านข้างด้วยอ่าเอ้ยถ้าข้างบนเป็นกระจกน่าจะโอเคเลยนะโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้เราขอเก็บของก่อนกันตายนะ ลืม เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้น โอ้ยโอ้ยโดนดูดเฮ้ยพี่บีอยู่ตรงนั้นเหรอโอ้ยพาโดมาจริงด้วย <laughs> เฮ้ยแต่ว่าไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่อันนี้เฮ้ยแต่ว่าไปเราขอไปแวะไปหาพี่บีก่อนว่าเป็นไงบ้างฮัลโหลพี่บี ฮัลโหล เอ้าได้ยินปะเนี่ย สงสัยระยะไม่ถึงไปนู่นแล้วเราต้อง set spawn ก่อนพี่บีเขาที่เขาตายแล้วก็เลยทำให้เขาแบบมา biome ที่มั่วเลยโอเคโอเคเราจะต้อง set spawn ก่อนนะ เกือบลืมเลยกันตาย แต่ตอนนี้ไม่น่ามีภัยพิบัติอะไรเดี๋ยวเราไปขุดทรายดีกว่านะแม่ขุดแบบสบายๆตรงนี้แล้วก็จะทำเป็นกระจกมองเห็นข้างบนโอ้โหรู้สึกพี่ไว้เขาจะอยู่ biome ทะเลทรายนะ นะเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้ตอนนี้ผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีเราก็ยังอยู่ได้สบายๆแต่เราก็ยังหิวข้าวไปด้วยนะอ่ะตรงนั้นฝนตกตรงนี้ฝนไม่ตก เฮ้ยตรงนั้นมีปราสาทเดี๋ยวเราไปดูก่อนดูซิว่ามันจะมีอะไรข้างในนั้นโอเค ยังไม่มีใครมาลุยขอ diamond สักลูกก็ดีก็ยังดีนะ Iron โอ้ของต้องการ เฮ้ย bone meal เอ้ยใช่ใช่ใช่ bone meal ที่เหลือไม่มีอะไรจำเป็นละไปขึ้นข้างบน โอ้อะไรอ่ะ ไอ้เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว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 มันคืออะไรเราคือห้ามอยู่ทะเลทรายหรือว่ายังไงโอ้ยจะตายแล้ว พวกคิดกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นคนวะน่ะ ฮัลโหล พี่มันคืออะไรอ่ะ
มิกได้ของเหรอ เมื่อกี้มันเป็นพายุทะเลทราย
ได้ เอาล่ะเฮ้ย
ใช่พี่ว่าแล้วมิกต้องอยู่แถวนี้มันมี dark oak แล้วได้ของไปยัง
ได้มาเรียบร้อยมีไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ
โอเคโอเค
แล้วบ้านพี่ตรงไหนอะ
พี่ไม่มีบ้านพี่กำลังพี่พี่วางแผนนะพี่อ้า
ไอ้พี่ผมตายแน่พี่พี่ผมตายแน่เลือดผมเหลือแค่หนึ่ง
มิ มิก มิกพี่มีน้ำพี่มีน้ำลงน้ำลงน้ำพี่ได้นะลงน้ำพี่ได้พี่ลองลงน้ำให้โอ้ย
พี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีเขา โอเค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  โอเค พี่ พี่ต้องลงก่อนผมอะไม่ใช่ผมลงก่อนพี่ไอ้พี่ผมลงก่อนพี่แล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เออ มิก มิกเร็วมิก
เฮ้ย โอเคโอเค
มิกพี่เร็วมิก
เฮ้ยพี่
มิก
เฮ้ยมีน้ำอยู่ตรงนั้นมีแม่น้ำอยู่ตรงนั้น มีแม่น้ำตรงนั้นไอ้ อะ What เกือบรอดแล้วเมื่อกี้นี้ โอ้แล้วเมื่อกี้เราอยู่ตรงไหนโอ้โหแต่เป็นสภาพบ้านเราเละขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอก่อนโอ้เมื่อกี้เกือบรอดแค่บล็อกเดียวเท่านั้นอ่ะผมก็รอดแล้วอ่ะแล้วพี่ไว้แกเป็นไหมอ้าวเขารอดเหรอโอ้เขามีน้ำอ่ะอ้าว แล้วเราตกตรงไหน เฮ้ยพี่ไฟอยู่ตรงนั้นเฮ้ยเฮ้ย พี่ไฟเขาปลอดภัยแล้วโอ้โหดีจังบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ยลืมอีกแล้วบ้านเราน่าจะปลอดภัยอยู่ใช่ไหมอ่าปลอดภัยดีไม่มีร่องรอยเลยนะหน้าบ้านนี่เละหน่อยถ้าเกิดเราสร้างบ้านตรงนั้นน่าจะหายไปทั้งหลังเลยนะ โอเคกระจก นี่เราจะต้องขุดตรงนี้กระจกทั้งแผงไปเลยนะโอเค เออเรามีทรายโอ้โหเราไม่ได้ขุดดินมา เราไปขุดดินก่อนเอาเต้ตายโอเคเราจะขุดดินเอ่อโซนตรงนี้ก็แล้วกันนะ โอเคเอาน้ำไปแค่ถังหนึ่งก็พอแล้วแค่นี้มันก็ปลูกข้าวได้ละ เหลือเวลาอยู่สามสิบนาที โอ้โหภัยพิบัติมันเริ่มจะแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะแบบนี้แล้วกัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไหว เฮ้ยดินถล่มมันไม่สามารถกันได้หรออ้าวเดี๋ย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 ว แล้วทีนี้ทำยังไงเนี่ยหรือว่าเอ้ยถ้าเกิดข้างบนมันเป็นกระจกล่ะแล้วถ้าข้างบนมันไม่มีก้อนหินล่ะ เฮ้ยอันนี้น่าสนใจงั้นเราวางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค นี่ เพียงเท่านี้เราก็ได้แล้วเอ้ย trapdoor trapdoor มันเหลือทำไงดิ งั้นทำเป็นรั้วแล้วกัน อืมจะได้ไม่ต้องเปลืองรั้วไงโอ้โอเคเลย แล้วก็ไหนดูกระจกสิเฮ้ยกระจกเราโอเคเลยเดี๋ยวเราจะไปขุดข้างบนกันนะเพื่อไม่ให้ดินมันถล่มไงแล้วก็เดี๋ยวทำเตียงนอนแล้วตรงนี้น่าจะมีกล่องโอเค แง่แบบนี้อ่ะเท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราทำห้องนอนตรงนี้ดีกว่านี่นี่ห้องนอนเราจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราต้องคราฟเตียงนอนก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราตายมันจะได้เกิด ที่บ้านพอดีนะนี่มันก็จะเป็นห้องนอนแบบเล็กๆเฮ้ยห้องนอนเล็กๆแล้วเห็นสวนด้านล่างโอ้โหน่าจะสวยเลยภัยพิบัติตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ แต่เขาว่าช่วงท้ายๆภัยพิบัติจะแรงขึ้นหวังว่าเอ่อเพดานด้านบนผมคงมันไม่พังทั้งหมดนะถ้าพังทั้งหมดคือแน่นอนว่าตายแน่ไม่รอดโอเคตัวนี้จะเป็นกระจกนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนี้เป็นไม้ทั้งหมดไปดีกว่าอ่าเป็นไม้ทั้งหมดแล้วก็ด้านล่างเป็น cobblestone น่าจะดี โอ้ เชฟ โอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยอะ What อะไรกันเนี่ยเอ่อบ้านเราอยู่ตรงไหนนะเฮ้ยน่าจะตรงนั้นพูดไม่ทันขาดคำเละเลย โอ้โห บ้านที่ทำ หายไปหมดเลยเหรอ แล้วเราจะลงไปยังไงอ่ะจะโหดร้ายเกินไปแล้ว บ้านแบบใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะแล้วมันเละอย่างเงี้ยเอาอะไรเดีย เฮ้ยนี่นี่ pickaxe pickaxe เดี๋ยวเราต้องลงไปเอาของนะ หวังว่าของเราจะไม่หายนะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย หายหมดเหรอเฮ้ยจริงจัง เดี๋ยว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  โอ้จบแล้ว สภาพนี่คือเละจริงๆนะ เละแบบเละเละ โอ้โหดินก็ไม่มีเดี๋ยวเราซ่อมบ้านก่อนโอ้โหไม้หายไปทั้งแผง เหลือเวลาอยู่ยี่สิบนาทีเมื่อกี้มันเป็นน้ำมันไม่ใช่ก้อนหินตกไปไม่เป็นแล้วตอนนี้โอเคไปเอาดินก่อนแล้วกัน ในช่วงนี้ก็จะเป็นการปรับปรุงบ้านนะแต่ว่าก็ได้มีภัยพิบัติมารวมด้วยนะก็คือพายุอยู่ใกล้ๆก็ผมก็จะโดนดูดเนี่ยตัวก็จะขยับประมาณนี้แล้วก็ไม่พอหินตกใส่หัวอีกไว อือหือมาแบบ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย โอเคเดี๋ยวเราเอากระจก มาปิดก่อนอ่าเราปิดตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะติดเกินไปไงอ่าเพียงเท่านี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ <laughs> โอเคแบบเละๆเละไปหมดแล้วตอนนี้อ้าวฝนหยุดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะไปตัดไม้ เหลือเวลาสิบสามนาทีโอ้ my god สิบสามนาทีนี้เราจะเจออะไร โอเคไปแค่นี้พอเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างไปทำต่อและทันใดนั้นในจังหวะที่ผมกำลังดูบ้านอยู่ก็ได้เจอเหตุการณ์ ว้าย ไม่ต้องทำกันแล้วบ้านเนี่ย <laughs> มันพังอีกแล้วเหรอเนี่ยฮัลโหลโอ้โหทีนี้หายทั้ง ทั้งหลังเลย เดียวนะเกินไปละเกินไปละ โอ้โห คือไม่ต้องทำกันแล้วบ้านเนี่ย จบแล้ว ชีวิตเรามีไว้สู้เจออุปสรรคเยอะแค่ไหนเราก็ต้องสู้ นะ โอเคตรงนี้ โอเคพอดีเลย พังแล้วพังอีกบ้านเนี่ยไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้นะบ้านเนี่ยเราไม่ใช่ภัยพิบัติ โหดเกิน เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้เป็น เป็นก้อนหินทั้งหมดเลยแล้วกัน ดีนะกล่องไม่ตกไปด้วย อ่ะประมาณนี้ ยิ่งทำก็ยิ่งเละ ข้าวเหลืออยู่ต้นเดียวข้าวเหลืออยู่ต้นเดียวทำไงดีโอเคแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะวาง cobblestone ตรงนี้ เรามีถ่านอีกไหมเนี่ย โอเคถ่านเรามีอยู่เดี๋ยวเราต้อง craft ถ่านก่อน โอ้ยพายุ รู้สึกมันใกล้มากผมเดินไม่ออกแล้ว <laughs> ตอนนี้ เดินไม่ออกแล้วเดี๋ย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 วตอนนี้ติดโอ้โหไม่ต้องขยับแล้วติด เอ้ยเตะแล้วจะโดนพายุลูกนี้แน่เลยเนี่ยดีนะอยู่ใต้ดินถ้าไม่อยู่ใต้ดินน่าจะลอยขึ้นฟ้าไปแล้วแหละขยับก็ไม่ได้โอเคใกล้รู้แล้วใกล้รู้แล้ว มันเต้น โอเคเราอย่าไปอยู่ตรงนั้นเด็ดขาดนะเดี๋ยวทำ บ้านให้ดูแบบดูดีขึ้นมาหน่อยกัน <laughs> เละจริงๆมาหมดพายุ ไม่รู้นะว่าคนอื่นโดนแบบเราบ้างไหมนะเละตุ้มเป๊ะแล้วตอนนี้เละจนไม่เหลืออะไรแล้วอ่า เรียบร้อยจนตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เตียงนะ ไม่งั้นมันจะไม่กลายเป็นบ้านถ้าบ้านไม่มีเตียงมันก็คือมันก็ไม่ใช่บ้านนะแล้วเราไปหาแกะก่อน แล้วเราจะเจอแกะหรือเปล่าเนี่ยเวลานี้ ตอนนี้เต้ตายสามผมก็ตายสาม พี่ขวัญยังไม่ตายเลยอ่ะเฮ้ยพี่ขวัญทำไมชำนาญเรื่องนี้โอเคไปไปหาแกะต่อเหลืออยู่หกนาทีอยากได้แกะภารกิจเราคือเสร็จเลยนะมันจะกลายเป็นบ้านถ้าเกิดบ้านหลังไหนไม่มี ไม่มีที่นอนเขาไม่เรียกว่าบ้านนะ ตรงนี้ไม่มีแกะเฮ้ยนั่นปะ เฮ้ยใช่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 โอ้แต่มีแค่ตัวเดียว ว้ย โอ้โห ไอ้เจ้าหมูอยู่ตรงนั้นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่น่าเดินออกมาข้างนอกเลยเอาไงดีเดี๋ยวทีนี้อย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะอย่าอย่าอย่าเพิ่งมีน้ำอยู่ตรงนั้นรอบนี้เราต้องลงให้ได้โอ้โหมันสูงมากเลยถ้าตกคือตายยังไงก็ตายอ่ะเฮ้ยตรงนั้นมีแม่น้ำอยู่ เราต้องทรงตัวให้ได้เราต้องทรงตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อไหร่มันจะหยุดเนี่ย โอ้โหยันหว่างแล้วตอนนี้ เจ้าหมูเรา เชฟ โอ้เกือบตาย โอ้ ไม่ชั่วโอ้โห นี่เราปิวมาไกลมากเลยนะระหว่างนี้เรา กลับไปหรือเวลาสี่นาทีในการหาแกะให้เจออ้าวแล้วบ้านเราอยู่ตรงไหนผมจำไม่ได้รู้ว่าน่าจะเป็นไบโอมนี้แหละเฮ้ยนั่นหมูเจ้าหมูเจ้าหมู เฮ้ยมีแกะด้วย นะ เหลือสามนาทีตอนนี้ ได้แล้ว เฮ้ยมันต้องใช้ขนแกะสามอันนี่ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว แล้วที่เหลือบ้านเราอยู่ตรงไหนนี่ ถ้าให้เดาน่าจะอยู่ตรงนั้นนะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เฮ้ยผมหลงทางเนี่ย เดินไปข้างนอกก่อนเฮ้ยนี่กาเวลจำได้จำได้ โอ้ชิบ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  ฮู้ ยา เอ้ย ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยถ้าผมลงผมตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ยา ยา โอ้ยเปียวไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยลงน้ำโอ้โห ต้องดำน้ำก่อนดำน้ำก่อน แล้วปิวไปไหนเราก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายเพราะน้ำเดี๋ยวตายเพราะน้ำขึ้นโอเคโอเคโอเค โอ้โหทำไม่ทัน โอ้ย เฮ้ยนั่นหมู ชิบตายแล้ว โอ้โห ต้องรีบเข้าบ้านก่อน เฮ้ยมันมาอีกแล้วคือถ้าอยู่ใต้ดินเราปลอดภัยอะแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ใต้ดินไง เออเออ โอ้โหชีวิต ว้าวว้าวว้าว อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ภัยพิบัติรีวิวบ้านของคุณได้แล้วจะรีวิวยังไงเดี๋ยวติดกลางทะเลเนี่ยฮัลโหล เราต้องสู้อยู่ฟากนู้น ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลชีวิตเราต้องสู้เราอย่ายอมแพ้ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามเราต้องสู้พี่ขวัญตายสี่ผมตายสี่พี่ไว้ตายหนึ่งใช้การบีตายสามเต้ตายแปด โอเค มาถึงตรงนี้แล้วเฮ้ยนั่นนั่นบ้านเราอยู่ตรงนั้นโอ้โหสภาพบ้านเรา สิ่งที่คิด ในหัว และสิ่งที่ได้เห็นโอ้แค่หน้าบ้านก็เละแล้วไปดูสิ เอาละเราจะมารีวิวบ้านของเรานะที่เราใช้เวลาในการสร้าง โอ้โหไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเลยโอ้ยบ้านเรายังปลอดภัยแต่ประตูนี่บั๊กไปแล้ว บ้านเราก็ยังพออยู่ได้ <laughs> พอได้นะพอได้นะแต่ไม่มีเตียงมันไม่ใช่บ้านเราดิ โอเคนะครับก็ สำหรับ ภัยพิบัติในครั้งนี้บ้านของเราก็เป็นสภาพแบบนี้นั่นเองนะก็ใครคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะแล้วก็ใครที่อยากจะเห็นว่าคนอื่นเป็นยังไงกันบ้างก็ไปดูกันได้นะครับที่ช่องพี่ไว้พี่ขวัญเต้พี่บีนั่นเองนะครับโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็อาจจะได้ทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้กันอีกนั่นเองนะโอเคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันในคลิปหน้าไปละบาย
ผมเจอบ้าน เอ็น พี ซี ที่มีลาวาสองที่อ่ะ ที่แรกปิว ที่สองปิวว่ายมังมึงเล็งหัวกูแล้ว
บ้านอยู่ๆก็ถล่มถล่มแค่บ้านด้วยนะ
เออถล่มเป็นรูเลยบ้านผมอะแม่ง
โอ้โห ให้รีวิวบ้านคือปลิวไปไกลจากบ้านแล้วอะ
มิกมิกเป็นไงบ้างมิก
เละพี่ผมคิดว่าบ้านใต้ดินน่าจะเป็นบ้านที่น่าจะปลอดภัยที่สุด เป็นหลุมเป็นบ่อ
ปลอดภัยตรงไหน
เละไปหมดฟาร์มทำโอ้โหไม่รอด
เออ ใช่
ก็
คิดเหมือนเต้เลยที่ว่าไอ้มังแม่งเลงกูเปล่าวะอะไรเงี้ย
เออ
แม่งโดนโคตรเยอะ
โดนทุกคน
งั้นงั้นนะครับ